นอ่เกุตนซิวชียเ่ตัวรู้ตลาดสังเพงเนี่ยตัวยาวราดหอยอชานาทาวนะ so I am here at s ั m p พ n g uh free market here in Chinatown Samping so p r e much is Chinese word นี่เรากุ้เตนยาโตลาดนาดหรอตลาดสังเพงเนี่ตัวยาวราดกุนะ so this is like um, mostly wholesale so this area is more like wholesale for small business a small vendor not mm. the Look at all the toys and accessories. เลยมาพอปืนน้ำไหมพอได้ Ready for สงการา Oh, this one is cool. อันนี้หนอรุ่งก็ของนารูเดเลียนอันนี้เท่าไหร่ครับน้องอันนี้เท่าไหร่650 This is huge. <laughs> cơn nói <laughs> nó là la nữa chỉ sản tục cũ cú sau nó là có ta cùng nhau sân tổ nè vò vò cố tờ hư cố tờ hư nó chỉ mọi là yên sập bài คนอะืหรือขอขงโฮสเซลซนอายอดจงเราตัออยู่จะไปขายต่อนะมาเจ้ามอัวสม์ทบิสเนสเราต้องยกของนแะนหรือมอของวโลเ,เราเป็นโฮสเทลถาเสียหมดซื้มชวัวนะ กูใส <rude S 2> ่ไว้ทับพอดได้อีจัสวอล์ดการเจะามูเล่นสงการตัชิมาชอบกูบอกว่าเฉยเล่นระยะเตะตัวทับผองการทับผองเพราะว่ากูเอาไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายรูป

กี่รอเลืเของ,งอของนับเป็นีเกนะของเตย่าอีกชิ้นอีกคอเตย่กอบป่าซื้อจิจโตฟันมาลีเปจูเซน เราจะวอร์ดก so ันตอนนี้ปวดชีเกานะรดี้ฟอร์งเปาของวัน e s t i v a l I s h o u จ d get one b u แ I probably don't have t i m e to use it I g o t t ง b e busy บ i t h my c a m e ันฉันซื้อไมซื้อหัวน่าล่ามดเอนะหรือมดเอ ก็คือร,งรงองสีหยกของมุสซาห์หรจอร์จจูรี่หเครื่องประดับของประดับอรอบผีเจ้าคุณผู้หญิงแค่เมียในใสเครื่องประดับตรงนี้ I was on that side right there earlier เพราะตากุญแจติดนะ so this is a new block let's get inside i like to walk through this alley because they are cool uh, they have like air conditioning from both sides so kind of very cool and um yes it is it is pretty cool in here มอไทยอ่ะไม่ต้องเปิดไปเลี้ยวอันนี้กางหัวเอาอันนี้เจ็ดสิบบาทวันนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้อนแรดปูนเป็นอะไรไม่รู้บอกยังอ๋อบิจูรี่ขึ้นประดับ And this is a makeup and nail station. Ooh, they look so cool, right? Nail set like that. <laughs> มโเท่าไหนร้อด่อยากไห้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนา้ยมาพอปืนน้ำหรอพอดตัวเดงต่อคืนนะ พอดีอดี๋ยวเจ้าสงการเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นเล๊กเลย oh not mess huh? the gun and toys Anyone ready for the Songkran festival? Here is the water gun. ᱠᱩᱱᱪᱮ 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 สวยอิลอกนอนที่น้านออุตาหเลยมูลสีมูลสีกอกเกอร์นะเดนนอตลาดสังเพงยตโฮยาวราชสังเพงมาร์เก็ตอิน Chinatown h e r ที่ Bangkok. ูรอเอไปบล็อกจะบล็อกที so this is the block in this area in this ส a n เ k n g so this is the third block in ัง e n g market It is located in Chinatown, Bangkok. It's a huge open air market, like free market, but mostly wholesale. So you can see a lot of people come here to um, buy wholesale items so that they can take to their small business or online. Oh, look at this chain, they are so beautiful. เปโนกัวมุเชยมาตัวเดินเล่นอหรือมาตัวยกของเราของเตาเนยังอยเป็งยี่กู้จงอยที่ของใช้ของสีเปนกัวตะการมุเชยจะมาตัวยยเพราะว่าอยเชียตะชินอใจลลาใจล่าการต้าอยู่เยม โอ้ไม oh ่กพีซต้านี่ฉิชาเจชนวยปลอดตีนะปลอดตีปลอดที่เปล่านะกุลอด,ลอด,ลอดอท้องหน่อยอย่อปลอดที่เป้เชน์วยปลอดอนี้ชาติีเนี้ย สิสักเกอมูสิตสักตานแต่าก็หลอดโดอิช่าอีฟลอกอีกนอกเพี้ยส่วนต่อเยขอจับของรืออยาซื้ออันก็เต้นเนของชีจูรีก็เครื่องประดับส่วนตัอสกัดที่ล้อมมตรงอยากซื้อ this flower shop land of my plastic artificial flower store here is another one land one of my ขันข kind of ่ายดอกไม้พลาสติกใช้เข้าอย่าง ตัดนออกต้เันเพงโหเยาวรานะเลยจะคงรองมาเพิ <writer. S 2> <Somebody> JI, ่ง um, ย so, really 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 ิงเลยกุะอีตักขืตัคขื้อคู่เนี่ยเราเก่าป่าสนะกูไร่หยีคู่ก็ตาหยีจอมป่าก็คือตาอีโดนเทนงูชิเซนเตอร์ซิ